ประตูสมาคม
โอเคครับผมมาก็
แอดเกียวสั้น
โอเคครับผมว่าสวัสดีเพื่อนทุกคนเลยสวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะ อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FD บอลไทย โอเคครับผมก็ไลฟ์นี้ก็เรามาชมบรรยากาศ ก่อนเกมประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ของเกมคู่ระหว่างทางด้านของทีมไทยเจอกับ อาฟกานิสถานเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าทางด้านของเกมนี้เนี่ยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเนาะก็ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ ในสนามกันแล้วสวัสดีทุกท่านเลยก็สวัสดีทุกท่านเลยนะใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากที่ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมก็ได้ไปเขาเรียกว่าไปพาทัวร์นะเกี่ยวกับ บูธข้างนอกสนามไปแล้วโอ้โหแบบเหนื่อยมากจนต้องนวดเลยนะคราวนี้ก็มาถึงข้างในสนามกันบ้างวันนี้บรรยากาศดู โล่งๆเหงาๆนะบรรยากาศดูโล่งๆเหงาๆโอเคโอ้กล้องดูสั่นๆนะแอด <laughs> โอเคโอ้ตากล้องก็ นิดนึงนะตากล้องกำลังเล่นมือถืออยู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคครับผมก็ได้ชมบรรยากาศเนาะชัดกันเนาะ ก็ค่อนข้างชัดนะผมใช้ ในสนามใช้ iPad Live เลยโอเคสวัสดีคุณอันพันธ์ด้วยนะสวัสดีน้องนัทด้วยที่เดิมเลยแอดใช่ผมเป็นที่ประจำผมนะ ที่เป็นที่ประจำผมมันบรรยากาศมัน private ดีมัน private ดีโอเคโอ้สนามโล่งเลยเฮ้ยวันนี้ค่อนข้างโล่งนะวันนี้ผมไม่รู้กันว่าจะถึงหมื่นหรือเปล่านะ กองเชียร์หลายๆคนก็ยังไม่เข้ามากันหลายๆคนก็ยังไม่เข้ามากันโอเคครับผมก็ให้ดูบรรยากาศกันนะกล้องซันเดี๋ยวสักครู่นะก็ <laughs> เดี๋ยวรอให้ แอดมินเขาตั้งค่าอะไรนิดนึงก่อนโอเคครับผมกองเชียร์อุลต้ามาไหมครับกองเชียร์อุลต้าก็ยังไม่มากันเนาะอุลต้าก็จะนั่งฝั่งโซน S ยังไม่มากันเลยยังไม่มากันเลยตอนนี้ก็เชียร์ไทยพาวเวอร์ก็มาแป๊บมากันนิดนึง
รายนามผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทย
โอเคครับผมตอนนี้เขากำลังประกาศ
ประกอบ ด้วย
line up ของที่ไทยแหมผมมาพอดีเลย <laughs> โอเคครับผม
หมายเลข 2 อิรฟาน
โอเคครับผมก็เห็นกันไหม ตอนนี้เขาประกาศรายชื่อกันนะผมก็จะดูไปพร้อมๆกันเลยคนแรกเป็นอิลฟานดอเลาะนะ อิลฟานดอเลาะ
จอนาธาน
โจทาเข็มดีนะ รอบนี้ใส่เบอร์5เลย โจทาเข็มดี แล้วก็คนต่อมานะ คือ
ชินภัทร
เชียพัฒน์ลีออ นะเชียพัฒน์ลีออก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่
หมายเลข 7 สุภโชค
ได้โอกาสลงเดบิวต์ เกมแรกเป็นนัดแรกเลยของทีมไทยชุดใหญ่นะแล้วก็สุรสารชาติ ตอนนี้ก็ line up มาพอดีเลย
หมายเลข 8 ธีร
เห็นกันชัดไหมเนี่ย โอเคครับผมพีระดลฉ่ำรัศมีนะ พีระดลฉ่ำรัศมีนะครับ แล้วก็คนต่อมาเป็น พาทิกุสซับสั้นนะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ได้โอกาส ลงสนามเป็นตัวจริงวันนี้ตอนนี้เขาประกาศรายชื่อกันอยู่แล้วก็ดูพร้อมๆกันเลย แล้วก็นิโคลัสมิเคลสันนะ คนต่อมาก็คือนิโคลัสมิเคลสัน ก็เป็นตัวจริงในเกมแบบนี้ แล้วก็คนต่อมานะเบอร์16นะ นี่ก็ กลับมาทีมชาติในรอบโอ้โห2 ปีกว่าๆเลย หลังจากที่หายเจ็บไปนานเลยแต่ว่าซื้อจิตถาวรนะ แล้วก็คนต่อมาคือ ชาลมพงศ์ศรีแก้ว ตอนนี้ก็ประกาศรายชื่ออยู่นะสวัสดีทุกท่านเลยนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ผมด้วยเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เนาะสำหรับในไลฟ์นี้ แล้วก็คนต่อมาคือวรชิตคณิตศรีบำเพ็ญครับผมวรชิตคณิตศรีบำเพ็ญนะก็ได้โอกาสลงเป็นตัวจริงในเกมวันนี้ แล้วก็คนสุดท้ายนะหมายเลข20สรนนท์อนุอินทร์ครับผมที่ได้โอกาส ทำหน้าที่เป็นมือหนึ่งในเกมวันนี้ก็สำหรับวันนี้เนี่ย
รายนามผู้เล่นตัวสำรอง
ก็อิชิมาระบบ 4-3-3 เนาะอย่างที่เราก็น่าจะทราบกันแล้วแหละประตูเป็นสรนนท์อนุอินทร์ คู่เซนเตอร์เนี่ยก็จะเป็นโจทานเข็มดีกับชิพัฒน์ลีออกแบ็กซ้ายเป็นอิรฟานดอเลาะแบ็กขวาเป็นเนกมิเคลสัน มิดฟิลด์กลางใช้เป็นเพียโรเชอร์สมีนะแต่หน้าของธนวัฒน์สุจิตถาวรแล้วก็เพลย์เมเกอร์ใช้เป็นวชิคริศรีบำเพ็ญแล้วก็สามแดนหน้าชลงพงศ์ศรีแก้วสุรสาชาติแล้วก็ พาทิกุสซับสั้นนะที่ได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศูนย์หน้าตัวเป้า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า ชุดนี้เนี่ยเล่นเจอกับอาร์เนถาเป็นอย่างไรก็ที่น่าสนใจก็คือ อิรฟานดอรอเนาะที่ ได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยหลังจากที่ เขาถูกเรียกมาทีหลังหลังจากที่ศาสนาไหประโคนเนี่ยถอนตัวออกไปนะก็ได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเลยหลังจากที่แบ็กซ้ายเราก็มีปัญหาเนาะไม่ได้เรียกแบ็กซ้ายอาชีพ แบบจริงๆมาในหลังจากที่ถอน ตัวไปของที่นครสอศรีด้วย วันนี้เป็นจะเป็นเจมส์เดวิสกับ ชนาทิพย์เป็นสำรองนะ ตอนแรกผมก็คิดว่าชนาทิพย์กับเบนเนี่ยจะลงกันคนละครึ่ง <laughs> แต่ปรากฏว่าเป็นสำรองทั้งคู่เลย โอเคครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะเคยเข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยเนาะมาแล้วก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้แล้วก่อนที่จะ เริ่มเกมกันก็อีกประมาณ20 กว่านาทีโดยประมาณเนาะ โอเคครับผม อยู่หลังประตูแบบนี้เห็นอะไรหรือเปล่าแอดเห็นแต่มดแต่เอาจริงนะคุณพิโกโร่ ตรงที่ผมนั่งอะ ถ้าเทียบกับไอ้ข้างบนอะ ข้างบนเนี่ยไม่เห็นเลย <laughs> ตรงเนี้ยจะเห็นชัดกว่าตรงนี้จะเห็นชัดกว่า จะเห็นชัดกว่านะ โอเคครับผมก็บรรยากาศไทยดีไหมบรรยากาศไทย ก็
Player number 22.
แพนไปที่แฟนบอลหน่อย
หมายเลข 22
แฟนบอลก็เอาจริงวันนี้โล่งนะ โล่งแต่ว่าวันนี้เนี่ยไอตอนที่ขายตั๋วเขาไม่ได้เปิดโซนไอโซนที่เป็นสีเหลืองนะครับผมที่มีชื่อราชมังคลาเนาะโซนนั้นเขาไม่เปิดเช่นเดียวกับโซนฝั่งตรงข้ามที่เป็นโซนสี น้ำตาลที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยเขาไม่ได้เปิดกับเป็นโซนสีเหลืองเขาไม่ได้เปิดตรงนั้นก็เลย
The head coach is Masataka Ishii
ตั๋ว ก็จะไม่เต็มอยู่ละแต่ว่าคนที่เข้ามาก็น้อยอยู่ดีนะวันนี้นะ
from Japan.
สอน
<laughs> ค่อนข้างหลงหลงค่อนข้างหลงหลง โอเคหมดตอนนี้ก็ดูบรรยากาศกันหลังจากที่เขาประกาศ line up กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้คนอัฟกานิสถานมากันกลุ่มเดียวนะก็ไป
Here is the starting lineup for Afghanistan.
ซูมไปที่แฟนบอลอัฟกานิสถานหน่อย
รายนามผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติอัฟกานิสถาน
<laughs> นะอัฟกานิสถานมากันกี่คนเนี่ยน่าจะประมาณ
Player number 1.
หมายเลข1
10 คน <laughs> ประมาณ10
Always Azizi.
คนนะแฟนบอลอัฟกานิสถาน
Player number 3.
แต่ตอนนี้เขากำลังประกาศ
หมายเลข 3
รายชื่อของอัฟกานิสถานอยู่
Ahmad Safari.
เดี๋ยวให้ดู ตอนวอร์มของนักบอลหน่อยวอร์มของ
Player number 5.
หมายเลข 5
นักบอลหน่อยตอนนี้พวกตัวจริงเนี่ยก็กำลังที่จะซ้อมยิงประตูกันอยู่
Sulaiman Sumati. Player number 6.
ซ้อมการยิงประตูซ้อมการเข้าทำกันอยู่เนี่ยดูพี่เช็คซันโวเลยโอ้โห โอ้โหนี่มันเสียบมุมอย่างคมเลยนะพี่เช็คนะ
Player number 7.
เสียบมุมอย่างคมเลย
Mustafa Mahdi. Player number 9.
โอเคครับผม
หมายเลข9
ช่องแอดดังใหญ่และมีแฟนอินโดเข้ามาคอมเมนต์ด้วย <laughs> นะคิงอินโดคิงอิน โดนะ
Player number 10.
หมายเลข
โอเคครับผมคุณปาร์คสีซอบอกว่าน่าจะเตะบีจีคนน้อยอยู่แล้ว2ทีม
Player number 12.
ก็ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของ
12
อะไรหลาย ๆ อย่างด้วย
Najim Haidar.
หลาย ๆอย่างก็ อาจจะ
Player number 13.
เรื่องแบบยังไงอ่ะยังไงวันเจอเสียงกา
Farhan Sudani.
ใช่ไหมก็เตะที่นี่อยู่แล้วนะเพราะเป็นแบบ official ก็อาจจะแบบทำเรื่องแล้วก็
Player number 14.
หมายเลข 14
ใช้เช่าพร้อมกันไปเลยอาจจะเป็นเรื่องของการค่าใช้จ่ายด้วย
Jafar Nasari.
แล้วแต่ว่าเวลาซ้อมเนี่ยก็ซ้อมที่ BG อยู่แล้วเนาะ
Player number 18.
ถ้าไปเตะที่ BG ก็อาจจะใกล้กว่า
และหมายเลข18
แต่ BG ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ว่าแฟนบอลก็อาจจะไปลำบากหน่อยคนที่อยู่ในเมืองเนาะ
Ahmad Amiri. The substitutes for Afghanistan.
พอไปนอก เมืองแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะไปลำบาก รถ
รายนามผู้เล่นตัวสำรองประกอบไปด้วย
มันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถ้าเทียบกับมาในเมือง สวัสดีคุณ สมบัติด้วยนะสวัสดีคุณสมบัติด้วยสวัสดีคุณสุปีด้วยครับผมสวัสดีครับแอดกดไลค์ให้เราเด้อขอบคุณมากๆเลยครับผมสวัสดีคุณสมบัติด้วยนะสวัสดีทุกท่านเลยครับผมตอนนี้ก็นักเตะตัวจริงก็วอร์มมาเสร็จละ
Player number 2. Player number 4.
<laughs> ผมเข้ามาช้านิดนึงก็เลยทำให้ทุกคนก็วอร์มกันเสร็จหมดแล้วตอนนี้ก็โค้ชฟิตเนสเขาก็ เรียกให้มาเขาเรียกอะไร
Player number 11.
เหมือนลักษณะของ cool down นะ ก็
Hafiz Haidari.
ให้ นักเตะยืด เส้นเพื่อที่จะ
Player number 15,
พร้อมในการลงเล่น
หมายเลข15
ส่วนผู้รักษาประตู 3คนก็ยังซ้อมกันอยู่
Muhammad Nahid Rahimi.
ส่วน อัฟกานิสถานเนี่ย ก็
Player number 16,
กำลังซ้อมการเข้าทำ
หมายเลข16
อัฟกานิสถานเนี่ย
Alan Arif Lasani.
ไม่มีตัวหลักๆที่เป็นตัว เก่าๆอย่างอาซาซอยนะอาซาซอยเนี่ยก็เคยเล่นอยู่
Player number 17,
หมายเลข 17
ไทยลีก ชุดนี้เขาไม่ได้ติดมาด้วย
Shahab
แล้วก็ไฟซาไซเยสเต้เนี่ยสองคนเนี่ยที่เป็นตัวเก่าแล้วเคยเล่นในไทยลีกมาก่อนเป็นตัว
Alizada. Player number 19,
หมายเลข
key man ของเขาอะชุดนี้ไม่ได้ติดนะ
19
Mohamed Popata.
ก็ออกแนวแบบสายเลือดใหม่เหมือนกันออกแนว แบบสายเลือดใหม่เหมือนกันก็เน้นพวก
Player number 7,
หมายเลข20
ที่เล่นอยู่ลีกล่าง
Farhad Sada.
ของต่างประเทศซะเยอะนะอัฟกานิสถานชุดนี้นะ
Player number 22,
ไทยแลนด์สู้ๆครับแบบคุณจะบอกว่าคนน้อยจังแอดครับแอด <laughs>
หมายเลข 22
Faisal Ahmad.
ก็อาจจะเป็นเพราะวันธรรมดาด้วยแล้วก็แมตช์ไม่ดูด
And player number 23,
ด้วย แมตช์ไม่ดูดด้วย
และหมายเลข23
มัน ไม่เหมือนกับเวลาเจอกับมาเลเซียเจออินโดเจอ
Isa Aziz. The head coach is
เขาเรียกว่าเจออินโดเจอเวียดนามอะไรพวกนี้นะแมตช์มันดูดแต่บางทีเจออัฟกานิสถานมันก็อาจจะ
Usman from Uzbekistan.
ผู้ฝึกสอน
แบบ <laughs> แล้ววันนี้ก็อุ่นเครื่องด้วย
โค้ชเชฟจากประเทศอุซเบกิสถาน
นะก็เลยอาจจะแบบ เขาอาจจะไม่สนใจกันไม่สนใจกัน
The referee for this match is Laslan Joffrey bin Ali from Malaysia.
โอเคครับผม สมัยก่อนราชมังยังไม่ติดเก้าอี้ฝั่ง
รายนามผู้ตัดสิน
ผมเข้าไปดู เขาขายบัตรถึง 80,000 ที่นั่งเลย
จัสลาเซล
นะ ไทยแลนด์สู้ๆวันนี้แอสจอภาคสนามจริงเลยจึงเลยแล้วครับ
อาลีประเทศมาเลเซีย
ใช่ครับผม
The first assistant referee is
นะทุกแมตช์ที่ เล่นที่ราชมังคลาสถานหรือ ปีนี้เนี่ยผมมี
Nazira bin Aziz from Malaysia.
plan นะ ถึงแม้จะเล่นที่ต่างจังหวัดแต่ผมอาจจะไปก็ได้
ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่ง
<laughs> ถ้าเล่น
นาเสือ
ที่ประเทศไทย
บินเอซิกจากประเทศมาเลเซีย
แต่ว่าถ้านอกประเทศเนี่ย ค่าใช้ จ่ายจะยังไม่พอ
The second assistant referee is Isama Ryan Lamayan from Malaysia.
<laughs> ก็เอาเกมในบ้านก่อนถ้าเกมในบ้านเนี่ยผมจะมาตลอด นะ วันนี้ผู้ตัดสินเนี่ยมาจากมาเลเซียนะชื่อ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สอง
ลาสลานโจฟรีบินอาลี
รา บินลาเยนจากประเทศมาเลเซีย
นะจำชื่อไว้เลยนะกรรมการมาเลเซีย ลาสลานโจฟ
And the fourth official is Mohammed Chai from Thailand.
รีบินอาลี นี่คือผู้ตัดสินจากมาเลเซียแล้วก็
และผู้ตัดสินที่สี่
ริมเส้นเนี่ยก็เป็นมาเลเซียหมดแต่ว่าผู้ตัดสินที่4 เนี่ยเป็นคุณมงคลชัยเพชรศรีของไทย
มงคลชัย เพชรศรีจากประเทศไทย
นะ3คนนะที่ทำหน้าที่ในสนามเนี่ยทางผู้ตัดสินหลักแล้วก็ผู้ตัดสินริมเส้นเนี่ยจะเป็นมาเลเซียแต่ว่าผู้ตัดสินที่4เนี่ยเป็นคุณมงคลชัยเพชรศรีก็เป็นทีมงานผู้ตัดสินในวันนี้นะมาจากมาเลเซียเลย นะเผื่อใครถามมาเนาะว่ากรรมการค่าชาติไหนดูหน้าแขกๆ <laughs> และหน้าบางๆหน่อยวันนี้ก็เป็นมาเลเซียนะมาเลเซียไม่รู้ว่าตัดสินเป็นยังไงเหมือนกันไม่มี VR นะผมย้ำอีกทีนึง วันนี้ไม่มี VAR ไม่มี VR เนาะเช่นเดียวกับแมตช์ที่เจอกับศรีลังกาก็จะไม่มี VR เหมือนกัน ไม่มี VR นะก็ต้องกลายไปว่า <laughs> ก็พยายามอยากให้แบบมีไอ้นี่แล้วกันมีแบบ เล่นลูกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ ยังไงดีอะแบบ พรวดๆแบบเนี้ยก็อาจจะต้องลดหน่อยนะอาจจะต้องลดหน่อย โอเคครับผม แฟนบอลในสนามเยอะเปล่าครับแอปไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะ ไม่รู้ว่าถึงหมื่นหรือเปล่านะเกมนี้นะ ไม่รู้ว่าถึงหมื่นหรือเปล่าก็ค่อนข้างที่จะหลงไว้ทีเดียวนะกลุ่มแฟน หลักๆก็ยังไม่เข้ามากันนะอัลต้า ก็รู้สึกว่าน่าจะ เพิ่งทยอยเข้ามาเช่นเดียวกับเชียร์ไทยพาวเวอร์ ก็อาจจะยังไม่เข้ามาเต็มสักเท่าไหร่ตอนนี้นะในสนามโชว์ฟรีไหมแอดไม่ฟรีผมไม่ฟรีนะเสียตังค์นะเสียตังค์ ก็บัตรก็ตามราคาไป100 200 300 400ก็ตามโซนที่นั่งเนาะ ไม้แตกมากครับพี่ว่าไม้แตกเหรอ ไม้แตกใช่ไหมโอ้สงสัยผมต้อง ไม้นี้สงสัยต้องซื้อใหม่แล้วบ้างเนี่ยปกติไม้นี้จะใช้ดีนะแต่ว่าวันนี้แตกเฉย <laughs> โอเคครับผม กรุงเทพวันนี้มาทำงานครับนะวันนี้เป็นวันอาจจะเป็นวันศุกร์ด้วยวันศุกร์ด้วยรถติดด้วย ก็อาจจะยังไม่เลิกงานกัน สนามนี้สถิติคนดูสูงสุดในเกมวิ90,000จริงเหรอคุณพิกโลเยอะมากนะ เยอะมากเยอะมาก <laughs> โอเคตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ยกำลังรดน้ำ <laughs> นะกำลังรดน้ำนะ รดน้ำก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะส่งผลต่อ สภาพสนามในการเล่นวันนี้ไหม <laughs> นะก็ คนที่ผู้ตัดสินที่วิ่งมาเนี่ยก็คือคุณมงคลชัยเพชรศรีนะ ของผู้ตัดสินที่4ที่เป็นคนไทยวันนี้ก็มาเช็ค อุปกรณ์ เช็คตะข่ายว่าขาดไหมตอนนี้เขากำลังซ่อมกันอยู่ ซ่อมในส่วนที่อาจจะสึกหรอจากการฝึกซ้อม ผมก็เชียร์ไทยวันนี้ไปไม่ได้ก็ขอไปไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรแล้วก็ให้กำลังใจ ผ่านทางหน้าจอทีวีได้ โอเคครับผมไทยชนะอยู่แล้วครับไทยชนะอยู่แล้วนะผมก็มั่นใจวันนี้ผมว่าชนะนะ ผมมั่นใจฟีฟ่าเดย์เนี่ยผมว่าไทยมีโอกาสที่จะเก็บ2นัดได้ด้วยคู่แข่งที่อาจจะไม่ได้แข็งมากแล้วเราวันนี้ก็รอบนี้เนี่ยเราก็ดูจะจัดเต็มนิดนึงด้วยดูจะจัดเต็มนิดนึงด้วยก็ไม่ได้ประมาทคู่แข่ง ก็เอาตัวหลักเท่าที่มาได้ใครที่พอก็ติดทีมชาติทั้งหมด รวมถึงเล่นในบ้านเราด้วยผมว่าก็น่าจะมีโอกาสสูงนะในการจะเก็บชัยชนะในวันนี้ โอเคครับผมสวัสดีคุณกลาด้วยสวัสดีคุณกลาด้วยเนาะมาก็เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันก่อนเดี๋ยวอีกสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวนักเตะก็จะออกมาละตอนนี้ก็อีกประมาณโอ้มีแฟนบอลฝรั่งมาด้วยเลย <laughs> นะก็ฝรั่งติดแฟนแคมมา นะก็ ตอนนี้ก็ เรา เขาเรียกว่าทีมงานที่ดูแลปรับปรุงสนามเนี่ยเขากำลัง เช็คอยู่ว่าตรงไหนเนี่ยดินมัน เขาเรียกว่าดินมันร่วนซุย <laughs> แล้วก็อาจจะส่วนไหนหลุดหญ้าหลุดนะเขาก็ไปซ่อมแซมกันแล้วก็มีการ ลดน้ำนิดนึงนะลดน้ำนิดนึง โอเคครับผมแล้วก็ก่อนที่นักเตะจะลงสนามกันนะเดี๋ยวผมย้ำอีกทีนึงนะสำหรับ11ตัวจริงของวันนี้นะทีมไทยเนาะวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นสารนนท์อนุอินนะยืนเฝ้าเสาเนาะคู่เซนเตอร์เป็น โจทานเข็มดีกับชิบาริโอแบ็คขวาเป็นเนคลามิเคลสันแบ็คซ้ายเป็นอิลฟานดอรอวิธีคู่กลางใช้เป็น ธนวัฒน์ซื้อจิตถาวรจับคู่กับเพียรดลฉัตรรัศมีเนาะแล้วก็ playmaker เป็นวชิคริสเสียบเพนสามแดนหน้าเป็นชลพงศ์ศรีแก้ว สุภโชคสารชาติแล้วก็พาติกุสซับสั้นนะยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเนาะ ก็ อิชิก็มีการ rotation บางตำแหน่งแต่ก็วันนี้อาจจะเป็นเกมอุ่นเครื่องด้วยก็เลยทำให้อาจจะมีนักเตะที่อาจจะเพิ่งได้เดบิวต์ทีมชาติก็เอามาลองหน่อยว่าได้หรือไม่ได้ก็ได้สัมผัสเกมในเกมนี้ไปใครผ่านใครที่ตอบโจทย์แท็กติกก็อาจจะได้โอกาสลงเล่นในเกมที่เจอศรีลังกาไปส่วนศรีลังกาก็บอกว่าก็น่าจะ พวกสุพนัท หลายๆคนเนี่ยที่วันนี้ชนาธิปเนี่ยที่หลุดไปสำรองเลยแหละก็อาจจะได้คือตัวจริงในเกมที่ศรีลังกาก็ได้ โอเคครับผมประมาณนี้เลยนะสมัยนั้นยังไม่ติดเก้าอี้รักษาฝั่งไอแอดคนเลยแห่เข้าไปแต่ว่ามันเป็นสมัยมันเป็นยุคก่อนเนาะ ยุคก่อนก็มันไม่มีการระบุ สนามในยุโรปก็เป็น <laughs> สนามในยุโรปก็เป็นเมื่อก่อนแต่ไม่มีที่นั่งก็ ตรงไหนอัดได้ก็อัดไปยุโรปก็เป็นนะเมื่อก่อนเนี่ย สนามสุพัชราไสยเนี่ยถ้าเราไปดูเขาเรียกว่าครับ จาก มันก็จะแตะหลักประมาณ 40,000 50,000 ตลอด <laughs> แต่พอติดเก้าอี้แล้วจะเหลือประมาณ 20,000 นะก็เป็นทุกสนามเลยเมื่อก่อน สวัสดีคุณมาโพสด้วยนะทานแฮมเบอร์เกอร์ไก่กรอบการเราจัดไปคุณมาโพสโอ้โหเมนูน่าอร่อยมากเมนูน่าอร่อยมากคุณมาโพสอยากดูทีมแข่งฝีเท้าดีๆแข่งครับคู่แข่งมาดูห่างไปมากก็อาจจะต้องรอให้คัพบอลโลกจบ ก็ต้องรอให้คัพบอลโลกจบผมยกตัวอย่างเช่นใน Kings Cup ที่จะเตะเดือนกันยายน กันยายนเนี่ยเราไม่มีเตะเอเชียคัพด้วยเราจะเตะ เจอวันนี้เจอศรีลังกาเนาะรอบนี้มิถุนายนเจอเติร์กแล้วก็ข้ามไปตุลาเลยที่เจอกับไต้หวัน2เกมซึ่งเกมใน FIFA Day เดือนกันยายนเนี่ยมันจะว่างแล้วก็ไอ้พวกคัพบอลโลกที่รอบที่3เนี่ยบางทีมก็จะเตะจบบางทีมอาจจะได้ไปบอลโลกแล้วอย่างเช่นญี่ปุ่นถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นอยากอุ่นกับเรานั้นเราก็อาจจะเชิญใน Kings Cup ก็เป็นไปได้ <laughs> ก็ต้องรอกันยายนไปเพราะว่า2เดือนนี้เนี่ยมันก็จะหลายๆทีมที่มันแข็งๆแล้วก็จะติดพวกคัพบอลโลกพวกอะไรพวกนี้หมดอย่าง ยุโรปใช่ไหมก็จะมีคัพบอลโลกของโซนเขาอเมริกาใต้ก็มีคัพบอลโลกอย่างเมื่อคืนก็บราซิลใช่ไหมบราซิลก็เตะอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ต้องรอกันยายนไป ว่าทีมไหนที่ตกรอบแล้วทีมไหนที่เข้ารอบไปแล้วไม่ได้มีเพย์ออฟเนี่ยก็อาจจะได้เห็นนะในเดือนกันยายนนี้อันนี้ก็ต้องรอไปก่อน ก็ต้องเนี่ยก็ต้องเตะกับทีมพวกนี้ไปเพราะว่ามันว่างแค่นี้จริงๆเนาะหลายๆคนที่แบบอยากจะให้แบบ เจอทีมแข็งๆ ก็ถ้าใครที่อยากเจอทีมแข็งเนาะก็อาจต้องรอเดือนกันยายนไป นะก็ ให้โปรแกรมมันคลายออกไป ถือศีลอดกันด้วยจะล้ากันไหมอภิฐาน นะ <laughs> แล้วเตะ อ๋อแต่ว่าเตะ2 ทุ่มเนาะผมว่าก็อาจจะ มี ไอ้นี่กันแล้วแหละผมว่านะอ๋อก็เลยก็เตะ2 ทุ่มนะวันนี้ก็เลยอาจจะเตะดึกหน่อย โอเคครับผม สวัสดีคุณบุญชูและสวัสดีคุณบุญชูด้วย เน็ตกาไม่รู้ของใครของผมยังดีนะน้องนัทเนี่ยใน iPhone ผมว่ายังดีอยู่ แอดนั่งไหนผมนั่งราชบุรี <laughs> ไป อ๋อดูที่ราชบุรีใช่ไหมอ๋อดูผ่านหน้าจอโอ้ดีมากโอ้ถนอมดีมากๆเลยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ผมด้วยนะดันไม่ถึง100ไลค์นะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ผมด้วยนะก็หัวตอนนี้ตั้งแต่ก็กำลังจะเดินทางออกมาจากห้องแต่งตัวกันละ จะไปดูวันที่25นี้แน่นอนจัดไปโอ้โหคนเหนือจัดไปผมจัดไปเลยวันที่25 25ก็แมตช์สำคัญเนาะจะเสียงกาพลาดไม่ได้ต้องชนะสถานเดียวแล้วอาจจะต้องชนะหลายลูกด้วยเพื่อลูกได้เสียที่ไม่แน่อาจถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันไม่ดีเนี่ยอาจเวลาที่ผลงานเจอเติร์กเราไม่ดีเนาะก็อาจจะไปถึงวัดลูกได้เสียได้เพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องตุน เรื่องของลูกได้เสียด้วยมันจะเสียงการเนาะเพราะเจอน่าจะเป็นเกมที่ดูแล้วง่ายที่สุดละ <laughs> น่าจะง่ายสุดแล้วถ้าเทียบกับไต้หวันแล้วก็เติร์ก ก็จะต้องมีโอกาสเก็บ3แต้มให้ได้ก็ต้องเอาลูกได้เสียด้วยว่าจะเสียการถือว่าสำคัญนะถือว่าสำคัญมากๆเลย โอเคครับผมคนดูน้อยจังเหรอน้อยนะวันนี้นะ น้อย <laughs> ไม่ถึงครึ่งนะวันนี้นะไม่ถึงครึ่งนะโดยเฉพาะโซน S แต่โล่งเลยโซน S โล่งเลย ขอคนดูเต็มสนามหน่อยครับแอด <laughs> โอ้วันนี้ดันไม่ถึงนะโอ้วันนี้ดันไม่ถึงนะ อาจจะทีมที่เจออาจจะไม่ได้ดูคนดูด้วยแหละ ก็ถ้าเกิดว่าแมตช์นี้เป็นเวียดนาม เป็นอินโดเนี่ยก็อาจจะคนอาจจะเยอะ <laughs> แต่ว่าเจออัฟกานิสถานก็อาจจะไม่ดูคนดูมากนักอย่างวันนี้แฟนบอลอัฟกานิสถานก็ผมเห็นก็มาแค่10 คนเอง <laughs> ตามมาไม่มีเลยอ่ะนะไม่ค่อยมีใครดูเลย โอเคว่าสวัสดีครับแอดคิดเห็นยังไงเกมวันนี้คุณวิสุทธ์ผมว่าวันนี้นะ คือผมว่าอัฟกานิสถานผมว่าชุดนี้เนี่ย เอาจริงประมาทไม่ได้นะประมาทไม่ได้นะก็มีผู้เล่นที่ ค้าแข่งอยู่ลีกนอกเยอะแต่ว่าลีกนอกก็อาจจะเป็นลีกล่างๆหน่อยแต่ว่า basic ฟุตบอลก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าเราก็เหนือกว่านะ ตัวหลักๆของอัฟกานิสถานก็ ขาดเยอะเหมือนกันชุดนี้เนี่ยอย่างอัสซอยอย่าง ไฟซาไซเยสเต้เนี่ยที่เป็นสองหลักๆที่ทีมชาติของเขาเนี่ยรอบนี้ไม่ติดมาด้วยก็จะใช้ตัวผู้เล่นหน้าใหม่เยอะ ก็ผมว่าด้วยความเข้าขาความเข้าใจในเกมในระดับทีมชาติอ่ะผมว่าไทยน่าจะเอาชนะได้นะผมว่า 2-0 ผมว่าวันนี้มีผมว่า 2-0 วันนี้มีสำหรับเกมไทยเจออัฟกานนะผมว่าวันนี้จะชนะได้ คนดูถึง200คนว่าถึงสิแหมถึงอยู่แล้ววันนี้เสมอ งดถ่ายทอดเมื่อไหร่ก็เต็มเมื่อนั้น <laughs> โอเคประมาณนี้เนาะเอามีฟาเมนโก้มาด้วยแมตช์อุ่นแถมเสียตังคนดูเลยน้อยแต่ถ้าแข่งต่างจังหวัดคนเต็มสนามก็อาจจะเป็นไปได้นะ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน นัดอุ่นเครื่องแล้วทีมไม่ใหญ่คนในกรุงเทพไม่ค่อยเข้าดูบอล <laughs> ถ้าไปเตะต่างจังหวัดคนเต็มแน่นอนนะแล้วอย่างวันที่เจอกับอะไรนะ ไม่ใช่วันที่ไปเตะที่ศรีสะเกษอะวันนั้นคนก็เยอะนะ วันที่เจอเต้สถานใช่ไหมรอบก่อนนั่นนะไปเตะก็คนก็เยอะถึงแม้จะเป็นอุ่นเครื่องแล้วก็ทีมก็อาจจะไม่ได้แบบดูคนดูแต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกัน วันนี้เสมอว่ากันไปผมวันนี้เสมอนะ ก็ถามว่าก็มีโอกาสไหมก็มีโอกาสนะว่าไทยเองก็เอาจริงก็ rotation เยอะเหมือนกัน rotation ลองตัวผู้เล่นเยอะเหมือนกันอย่างแบ็กซ้ายอย่างอิรฟานดอเลาะใช่ไหมวันนี้ก็ได้โอกาสเดบิวต์ซึ่ง เช่นเดียวกับ ตำแหน่งอื่นๆนะก็มีการ rotation นะเอาสุพนัทเอาชนาทิพย์ นะเก็บไว้เป็นตัวทีเด็ด เก็บไว้เป็นทีตัวเด็ดที่มาสำรองก่อนนะก็อาจ จะมีจุดที่อาจจะไม่ลงตัวบ้างมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน โอเคก็ผมว่าตอนนี้ก็พวกนักเตะตัวสำรองเนี่ยก็เริ่ม เข้ามานั่งในเบนช์แล้วนะส่วนเหล่าบรรดาช่างกล้อง หลายๆท่านเนี่ยก็เซอร์นี่เขาเรียกละเขาเรียกว่าประจำตำแหน่งกันละ ก็เตรียมพร้อมที่จะลงสู่สนามกัน โอเคครับผมตอนนี้แฟนบอลก็ที่อยู่ข้างนอกสนามก็ทยอยเข้ามานะแต่อาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นัก วันที่25ไทยสีใส่สีอะไรก็น่าจะ สีน้ำเงินนะสีกรมท่าเนาะเพราะว่าเราเล่นในบ้านเล่นในบ้านยังไงเราก็ต้องใส่สีน้ำเงินอยู่ละและเป็นแมตช์ทางการด้วย เป็นแมตช์ทางการด้วยก็น่าจะเป็นสีน้ำเงิน โอเคครับผม โอเคครับผม วันนี้รีซอร์กับซูรีได้ลงไหม <laughs> วันนี้พี่ซอเขาไปไลฟ์ ในช่องอื่นหรือเปล่า เขาไปไลฟ์ช่องอื่นหรือเปล่า โอเคครับผมมาตามนี้เลยนะ แอดช่วยซูมหลังประตูฝั่งตรงข้ามหน่อยครับผมจะนับคนดู <laughs> โอ้แต่น้อยมากนะซูมไปหน่อยแต่ฝั่งนู้นน้อยนะ เบอร์แฟนบอลอัลต้าวันนี้หายไปเยอะเลยนะ หรืออาจจะยังไม่เข้ามากัน เขาเริ่มทยอยที่จะเอากอเข้ามาแล้วอาจจะยังอยู่นอกสนามกันอยู่ <laughs> ก็เลยอาจจะดูโล่งๆหน่อยนะแต่ตอนนี้เขาเริ่มเอาอุปกรณ์เข้ามากันละนะอาจจะช้าหน่อยช้าหน่อย <laughs> อาจจะติดงานกันแล้วก็อาจจะมาช้ากันหน่อยนะ พี่เจสำรองนะวันนี้นะชนะทิพย์สงกสินเบนเดวิสสุพนัทที่เป็นตัวรุกวันนี้ก็เป็นตัวสำรองทีเด็ดไป โอเคครับผม ผู้เล่นสำรองลงก่อนไทยก็ต้องโดนก่อน <laughs> ก็รอดูนะแต่ผมว่า ถึงแม้เป็นตัวสำรองอ่ะผมว่า ก็น่าจะเอาอยู่นะน่าจะเอาอยู่นะ โอเคครับผม แบงค์ล่ะแบงค์สำรองน้องนัทวันนี้เป็นตัวสำรองนะ ผมเชียร์ไทยนะแต่วันนี้ไม่เสมอก็แพ้เดี๋ยวรอชมกันเดี๋ยวรอชมกัน เป็นไปได้ครับผมยังไม่เข้ามา <laughs> เนี่ยตอนนี้เขาทยอยเข้ามากันแล้วนะก็อาจจะแบบ วันนี้ด้วยความที่เป็นวันศุกร์ด้วยอาจจะรถติดกันอยู่ก็เลยไม่ได้ อาจจะยังไม่ได้เข้ามากันไม่ครบกัน เพราะแต่ละโซนเชียร์ก็ดูแล้วยังไม่ ไอ้นี่เลยนะยังไม่ เตรียมพร้อมกันยังไม่เสร็จ <laughs> โอเคแล้วสุธีสุซูกิมีชื่อสำรองไหม เขาแต่ว่าเขาเพิ่งลาออกจากU23ไปเนาะ นะ ไม่งั้นผมจะพูดเขาว่าไปโดฮาครับไปเลย <laughs> เขาลาออกไปละนะปกติที่จริงเขาเป็นสตาฟโค้ชของU23เนาะ แต่ว่าลาออกไปแล้วเรียบร้อยก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ไหนนะอาจจะเป็น commentator อยู่สักที่หนึ่งก็ได้ ปีโอพี่อ้อคงลงครึ่งหลัง <laughs> โอเคครับผม คนเยอะมากครับไม่มีที่นั่งเลยมีแต่ที่นอนก็ แมตช์อุ่นเครื่องเนาะ แมตช์ไม่ดึงดูดก็อาจจะโล่งๆหน่อยอาจจะโล่งๆชิวๆหน่อย <laughs> ชิวๆสบายๆหน่อยนะสบายๆหน่อยนะก็นอนเอาจริงนอนได้เลยวันนี้นอนได้เลย <laughs> โอเคครับผมว่าตอนนี้เหลือประมาณเท่าไหร่ประมาณ5 นาทีนะ ตอนนี้นักเตะก็ตอนนี้นักเตะ รอนักเตะรออยู่บนตรงบันไดแล้วเนาะ ก็เตรียมที่จะ เตรียมพร้อมสู่สนามแล้วตอนนี้เขาเริ่มเชียร์กันละ เริ่มเชียร์กันแล้วตอนนี้กำลังเริ่มบิวกันละ
Gentlemen,
ถ้างั้นคงก็ต้องเป็นปีเตอร์วิทแน่ๆจ้า
Afghanistan.
โอ้ปีเตอร์วิทตอนนี้พักผ่อนเถอะพักผ่อนเถอะ โอเคว่าตอนนี้ก็ นักเตะกำลังจะลงสู่สนามละเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ของทาง BG Sport แล้วก็ไทยรัฐทีวีเนาะเดี๋ยวช่องผมบินนะก็เดี๋ยว ไปดูที่ BG Sport เนาะแล้วก็ไทยรัฐทีวีรวมถึง True Sport 2 ด้วยที่เขาถ่ายสดเกมในแมตช์นี้เดี๋ยวเชียร์ไทยกันให้เก็บชนะให้ได้เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหลังเกมกันเนาะว่าบรรยากาศหลังเกมเนี่ยบรรยากาศชื่นมื่นขนาดไหนหรือว่าจะเศร้าหมอก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะเชียร์ไว้สุดครับผมไปแล้วผมบ๊ายบาย